เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่องกอมมินิ เอ็กซ์ สอง นั่นเองนะตอนนี้อยู่กันในเกม Scarlet Battle นะครับผมนะถ้าใครยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวโปเกมอนนะครับ Turn Based นะครับผมพร้อมให้กับเทรนเนอร์นะครับมารวบรวมโปเกมอนนะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับผมผมบอกเลยว่า Scarlet Battle นี่เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจกับผู้เล่นมากๆเลยนะครับ จี เอ็ม ใจดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับแอดมินโอเคนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับมีทางด้านสองเซิร์ฟนะครับตอนนี้นะอนาคตก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ตอนนี้ก็มีอยู่สองเซิร์ฟก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งเกมเพิ่งเปิดได้ห้าวันเองนะถ้าใครอยากมาเก่งนะครับผมสามารถมาเล่นกันได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับเกมนี้มีอัปเดตครั้งใหญ่เข้ามานะครับแบบใหญ่มากๆเลยนะครับมีการอัปเดต patch แบบ big patch เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูทางด้านตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่มีการเพิ่มนะครับโปเกมอนเข้ามาถึงสามตัวนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มทางด้านโปรไฟล์เข้ามาดูเห็นไหม ตัวละครใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเราที่เราไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลยนะครับมีเพิ่มเข้ามาในเกมนี้ประมาณนี้นะครับใช้จ่ายสะสมพิเศษคูณสอง นี่ฮะมีมีอาอลิสใช่ไหมแล้วก็อะไรอ่ะอ่านชื่อไม่ออกนะครับผม <laughs> นี่ฮะฉลองเปิดเซิร์ฟนะครับเติมเงินคูณสี่สิบห้านั่นเองเนี่ยขอบคุณที่สนับสนุนมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่อบอุ่นกันนะคะประมาณนี้เลยนี่ครับ นะวิธีเติมเงินนะครับเพียงกดปุ่มตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมมาสอนทีหลังละกันแต่จริงๆผมสอนไปแล้วนะครับสามารถไปเลื่อนดูได้นะครับผมสำหรับเกม Scarlet Battle นะครับผมทำคลิปมาเยอะแล้วนะสามารถเลื่อนไปดูได้นะครับผมสอนเติมไปแล้วด้วยนะ นะสำหรับ part ก็มีเยอะมากมายเลย นะครับไอเทมนะครับมาใหม่อาวุธระดับเทพปรากฏตัวแล้วนะครับกล่อง สามพัน เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสุ่มด้วยนะวันนี้ นะ rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวโอ้โหเออนี่ผมลืมไปนะครับครั้งที่แล้วนะผมแนะนำเนี่ยครับผมให้ท่านผู้ชมมาสุ่มทางด้านกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมาทำให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าผมเหลือไว้เนี่ยผมเหลือไว้หนึ่งอันนะเดี๋ยวจะมาสุ่มกันอ่ะกดฟรีไป เดี๋ยวได้ไหม เราต้องมีพันห้านะครับถึงจะแลกกล่องได้ โอ้โหแล้วก็ไม่ได้ด้วยอ่ะผมสุ่มไปอีกอันนึงโอ้โห โอเคมาละพันห้าพอดีกดแลกรางวัลเลยนะครับที่ผมแนะนำไปก็คือกล่องนี้นั่นเอง เราจะได้กล่องสุ่มเทพเจ้า มาอันหนึ่งอ่าในกล่องนี้เนี่ยครับจะมี โปเกมอน S บวกนั่นเองโดยที่เราไม่ต้องเติมด้วยเราจะได้มาฟรีๆเลยนะครับเราจะเสียแค่เพชรเองนะฮะอ่าเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูเลยแล้วกันก่อนที่จะไปอันนี้ไม่ใช่ดิกล่องไหนวะนี่โอ้มันให้เลือกด้วยนะเป็นกล่องเลือกด้วยนะอ้าวเดี๋ยวไม่ใช่ดิอ๋อคนละกล่องนะครับอันนี้ต้องเป็นอันนี้กล่องสุ่มนี่ ที่เราได้นะปึ๊บ อุ้ย แล้วเป็นมังกรด้วยตัวนี้น่าจะเก่งน่าดูเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันโอเคก่อนที่จะไปเข้าเรื่องกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกทางด้านของการอัปเดต patch ครั้งใหญ่ก่อนนะครับผมนะอ่ะอย่างแรกเลยเราก็เข้ามาที่สารานุกรมโปเกมอนนั่นเองนะครับผมมีทางด้านโปเกมอนที่เข้ามาใหม่ก็คือตัวนี้นะครับผมตัวหนึ่งนะครับอ่าเป็นโปเกมอน S บวกตัวนี้เข้ามาแล้วก็จะมีเป็น S ธรรมดานะครับเพิ่มเข้ามาสองตัวนั่นเอง นะฮะอยู่ข้างล่างๆหน่อยนะเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นหุ่นยนต์เลยเป็นไซบอร์กเลยนะครับเนี่ยอ่าสองตัวนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการเพิ่มทางด้านของโปรไฟล์เข้ามานะครับอวตารนั่นเอง นี่ นะครับก็อยู่ในนี้แหละนะครับผมที่เพิ่มเข้ามานะแล้วก็แก้บั๊กตัวละครอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วเทรนเนอร์นะครับจะไม่ตันที่เลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับตอนนี้จะตันที่เลเวลสองร้อยนั่นเองนะครับฟาร์มกันจุกๆเลยนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดเองนะก็รีบเข้ามาฟาร์มกันเลยนะฮะเราจะมาสุ่มทางด้านของอาวุธเทพนั่นเองเพราะโปเกมอนผมไม่ได้หวังอะไรแล้วนะครับผมว่าทีมนี้ก็น่าจะ ไปได้แล้วนะครับอ่าเราจะมาสุ่มอาวุธนั่นเองนะครับผม อาวุธอาวุธ นี่นะครับกล่องสุ่มอาวุธเทพฮะนะเราสามารถเลือกสุ่มได้เลยนะครับเราชอบอันไหนนะเราสามารถเลือกสุ่มได้เลย นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า มีอันไหนที่ดีๆโดนๆมั่งนะครับผมคิดว่า นี่ฮะไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมเอาอันนี้ก่อนละกันนี่ครับผมสุ่มไปเลยผมเอาให้หมด สามหมื่น คอยเลยนะนะครับผมสำหรับวันนี้เพราะว่าจะเก็บทางด้านกิจกรรมสะสมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมซื้อมาเรียงเลย ผมซื้อเรียงเรียงป้าบเข้าให้มา โอเค เราสามารถเติมเงินได้ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เขามีกิจกรรมเติมเงินคูณสี่สิบห้านั่นเองเนี่ยไม่ต้องกลัวที่จะได้ไม่คุ้มเลยนะครับรีบเติมตอนนี้คุ้มสุดๆเลยนะครับผมถ้ากิจกรรมหมดแล้วนะครับเราจะไม่ได้แบบนี้แล้วนั่นเอง เราสามารถตุนไว้ได้เลย ผมคิดว่าน่าจะพอดีเลยนะครับซื้อเก้ากล่องจริงๆก็ซื้อมาไว้อัปเกรดด้วยก็ได้นะครับถ้าท่านผู้ชมนะคอยเหลือๆนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับ โอเค เอาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวที่เหลือผมว่าจะเอาไปซื้อทางด้านของแพ็คพัฒนา จะเอาเป็น ชิ้นส่วนอเนกประสงค์นะครับ เพราะว่าตรงนี้ต้องใช้ในการอัปเกรดโปเกมอนเยอะมากๆนะครับขอซื้อก่อนแล้วกันโอเค กล่องสุดท้ายนะครับ เหลือห้าร้อยก็เก็บไว้ก่อนละกันนะครับเผื่อ จี เอ็ม แจกนะแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปในเพจด้วยนะครับในกลุ่มนะสามารถไปเล่นกิจกรรมกันได้นะครับช่วงนี้ จี เอ็ม เขาแจกเยอะมากๆเลยทางด้านแอดมินก็ติดตามนะครับตลอดเวลาเลยนะครับสามารถไปแวะคุยกับแอดมินได้เลยนะโอเคเรามาดูกันที่กระเป๋าก่อน นะครับโอ้โห แบบเรืองแสงจัดๆเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้ากล่องนะครับผมโอเคมาเปิดทีละกล่องละกัน ปึ๊บ กล่องแรก อุ้ย อันนี้ได้มาแล้วนะครับ น่าจะเอาไปอัปเกรดเพิ่มต่อได้ มา ผมเปิดแบบไม่คิดอะไรแล้วนะครับผม โอเค อย่างน้อยมันก็เก่งทุกอันนะครับผมไม่ได้เกลือนะ อุ้ย อันนี้น่าจะใส่กับเอ่อมิวทู ร่างตัวเล็กๆอ่ะ อืม ดาบไม่ย่อท้อว่ะ นี่ อุ้ย โหดาบ ดาบเท่จัดเลยว่ะ ดาบแห่งการสร้างโลก อู้ แล้วดู stat มันนี่โคตรเยอะ โอ้ผมไม่ทันดูนะปกติมัน stat แค่ห้าพันนะ เมื่อกี้ stat หมื่นหนึ่งเลยนะ ทางนั้นเลือดนะครับผม เนี่ยปกติห้าพันนะครับ โอ้ my god โอเค แล้วผมมีกล่องเลือกอันนี้อยู่ นะครับผม ไม่รู้ว่าได้มายังไงนะ แต่ผมมีนั่นเอง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลย อ๋อ ผมจะเลือกเป็นตัวหัวเพชรดีกว่า น่าจะได้ใช้นะ โอเค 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 เดี๋ยวผมจะมาบอกทางด้านของ เซิร์ฟนี้ว่ามันดียังไงนะ ผมชอบมากๆเลย ตั้งแต่ผมเล่นมา ห้า วัน ก่อนเปิดเกมนะครับ ทางแอดมินนะครับ ได้ทำการอัปเดตต่างๆ นานาเพื่อให้กับผู้เล่นนะครับ ผมให้ เล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ผมไม่ต้องเสียเวลามาไอ้นี่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมนำให้ดูแล้วกัน ถ้าพูดแล้วแบบมันไม่เห็นภาพนะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะ เรากดแลกอเนกประสงค์กัน แลกเศษกันอ่าฮะ ปึ๊บนะครับ เรามี สองร้อยละนะครับ ถ้ากดรวมตรงเนี้ยปกติมันจะต้องเสียเวลากดยืนยันกดอะไรไปนะครับผม แต่สำหรับเซิร์ฟนี้นะ เรากดปุ๊บแล้วได้ปั๊บเลย นี่ โอ้โห นะ แล้วนี้ก็คือเราต้องกดจริงๆ เราต้องกดแบบนี้ใช่ไหม แต่ทาง Scarlet Battle ไม่ทำครับ Scarlet Battle กดอัตโนมัติได้เลยปุ๊บ แล้วกดอย่างนี้ได้เลยครับ โอ้โห แบบโคตรเร็วอ่ะนะครับโคตรดีนะ ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับระบบนี้นะ นะครับผม อ่า แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ประมาณนี้ อัปเกรดได้รัวๆนะ ผมเห็นในกลุ่มเขาบอกว่าตัวนี้มันเก่งนะครับ ก็เลยลองมาปั้นดูนะครับ ทางพวกนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็ใส่หลังไมค์แล้วกันนะครับ ถ้าใส่ตรงนี้มันจะเสียเวลานะ เดี๋ยวผมมารีวิวทางด้านด้านอื่นต่อนะครับผมนะ ให้เราเข้าไปที่ด่านเลยนะครับ ผมชอบตรงนี้เหมือนกันนะครับ ชอบมากๆเลยเหมือนกัน ทางด้านนะครับ Scarlet Battle นะ มีระบบที่ชื่อว่าด่านถัดไปนั่นเองนะครับผม ผมไม่เคยเห็นเซิร์ฟไหนที่มีปุ่มนี้มาก่อนนะครับ แล้วมันเป็นปุ่มที่ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลากดออก โอ้เนี่ย เนี่ย นะครับ เนี่ย ปุ่มเดียวที่ผมต้องการนะครับผม ในเกมนี้ก็คือปุ่มนี้ นะ ผมจะได้ไม่ต้องออกไปเลือกด่านใหม่นะครับผม เป็นปุ่มเดียวที่ผมต้องการในเกมนี้มากๆเลยนะครับสำหรับอันนี้ แล้ว จี เอ็ม นะครับ ทางด้านแอดมินก็เพิ่มเข้ามานะครับผม ผมชอบมากๆเลยสำหรับส่วนนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกมมันน่าเบื่อนั่นเองนะครับ เราก็สามารถกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลย เราไม่ต้องไปรอ เราไม่ต้องไปเลือกด่านใหม่นะครับ มันดีมากๆเลยนะครับสำหรับความคิดผมนะ อ่า ประมาณนี้นะก็ดีนะครับ ดีมากๆนะ โอเค เดี๋ยว จบตานี้นะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านของ arena ก่อนนะครับผมนะผมก็ไต่ไว้สักประมาณหนึ่งแล้วแหละนะครับ แต่ผมก็สู้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่อันดับที่เจ็ด เจ็ดสิบสี่นั่นเองนะครับ พอจะขึ้นไปก็ขึ้นไม่ได้แล้วดูเขาห้าแสนหกแสนกันหมดแล้วนะครับ ผมก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ โอเคสำหรับการอัปเดต patch ครั้งใหญ่ก็แก้บั๊กอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แอดมินนะครับก็ใส่ใจผู้เล่นมากๆเลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปในเพจ เฟสบุ๊ก กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม